ภาวะเรายังไม่ถึงขนาดนั้น เราต้องเรียน นะใส่ชุดแบบนักศึกษาบนมหาลัยแบบนี้แล้วมานั่งแบบนี้มันไม่ใช่
แต่ว่าครูครับผมว่าผมไม่ได้ ขอโทษครับ
เองข้อเนี้ยทำยังไงอ่ะ
ไหน
คือเขาทำนานแล้วอ่ะยังทำไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยก็เขาบอกแล้วว่ามันต้องเอา verb to be ขึ้นไปก่อนไงตัวเองเขาบอกไม่จำเลยเห็นไหม
อื
อืม
ม
เนี่ยมันต้องขยับนี้ขึ้นมาก่อน
โทษนะคะ โทษนะคะ
เอ้าครูเพ็ญศรี
เอ้า
เอ้าสวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ
พัดบ้าน
ครับ
ทำไมนั่งติดกันขนาดนั้นล่ะลูก ถอยอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อ้าว
มันใกล้กันเกินไปมันจะตั้งตักกันอยู่แล้วอ่ะ
อ้าว
ตายแล้วลูกให้เกียรติสถานที่ด้วยลูก
เอาแต่ว่าพวกผมก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะครับครู
เราคิดแบบนั้นไง
แต่ว่าพวกเรารักกันเนี่ยเราก็ส่งเสริมกันนะคะ
แต่อะไรที่มันไม่เหมาะสมครูก็พูดจากหัวใจวุฒิภาวะเรายังไม่ถึงขนาดนั้นเราต้องเรียน นะใส่ชุดแบบนักศึกษาบนมหาลัยแบบนี้แล้วมานั่งแบบนี้มันไม่ใช่
แต่ว่าครูครับผมว่าผมไม่ได้ ขอโทษครับ
คุณครูคะแล้วนี่คุณครูมาทำอะไรคะเนี่ย
มาหาเพื่อนนะสิ
เพื่อนไหนอะครับครู
เพื่อนครูสอนที่นี่แหละ
เพ็ญศรี เพ็ญศรี
สมชาย
คิดถึงคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีนะเพ็ญศรีนะ
ไปดี ดีนะวันนี้ฉันเลิกแล้วไม่มีสอนพิเศษนะคุณ
เดี๋ยวนะครับคุณครูครับเมื่อกี้คุณครูยังบอกให้ผมให้เกียรติสถานที่อยู่เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ
60แล้วอายุครู เธอกับครูมันคนละเจนกัน
หิวหรือยังผมหิวแล้วนะ
หิว เหมือนกัน
ไปไหนกันนะครับ
ไปกินกัน ไปกินข้าวกันที่บ้านครูครูไปนะแล้วเจอกัน
นี่ เธอตั้งให้มันห่างๆกันนะทำอะไรให้เกียรติสถานที่ด้วยที่นี่มหาวิทยาลัยนะ ใครเห็นมันน่าเกลียด รู้ไหม
ลักษณะเหมือนคนแก่ของขาด
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า